วันนี้เราจะมาอ่อมหอยกันนะจ๊ะ ตำเครื่องก่อน ตะไคร้ เทียม พริกแห้ง ใส่พริกแห้งจ้า ให้หอมๆ แล้วก็หอมแดง พอหยาบๆ พอ ตำข้าวเบือบัดนี้ ข้าวเหนียวสาน ข้าวเหนียวอิหยังเกาะ ข้าวสาร ข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำ เว้ายากเนาะ ข้าวเหนียวสานว่าซั่น ตำให้ละเอียด ละเอียดเลย ละเอียดแล้ว คั่วเครื่องให้หอมก่อน ไปลงหอยเชอรี่ โอ้ เต็มหม้อ แซ่บเนาะ กิน ใส่เกลือ กาว น้ำข้าวเบือลง อุ้ย เต็มมันนี่อยู่ คนเด่นอ่านค่ะเดี๋ยวลง สิติดก้นหม้อ ใส่แป้งนัว หอมดีครับ ใส่ผักปัง เอาใบชะพลูลงไปก่อนผักอีเลิศ เออ กินผักเด้อนี่บ่ได้กินหอย อ้อมผัก หอยก็หลายอยู่ดอกว่า เต็มหม้ออยู่ เป็นจั่งใดน้อบัดนี้ อาญะ อัดยัด คนก็บ่ได้ คักแท้ ย้อนบักหอยหน่วยใหญ่เนาะ หอยขัวเด้อนี่ หอยขัวนะจ๊ะ หอม บ่ทันเบิดเด้ผัก เหลือหอมกับผักชีอีก เอ้ย คักๆเลยว่ะ ไปเลย เดี๋ยวปิดฝาก่อน จั่งสิใส่ผักชี ให้มันสุกก่อน หอม ใส่ต้นหอมผักชีบัดนี้ นี่ก็เป็นอันเสร็จ อ่อมผัก ผักยุบแล้วก็น้อยเดียว ผักสุกแล้ว เดี๋ยวก็บ่เห็น โอ้ย หม้อน้อยๆโพด โอ้ย หอมค่ะ หอม 8 บาท 10 บาท ผักชีลาว ชิมเบิ่ง แซ่บ สุกแล้วจ้า อ่อมหอยเชอรี่ หอมหอม แซ่บ